เช็คดวงความรักในค่ำคืนนี้นะคะไพ่หมอดาวจะบอกอะไรเรื่องความรัก วันนี้นะคะ อยู่กับเรื่องเก่าๆรักเก่าๆหรือรอคนทางไกลนะคะ ใครที่คู่รักอยู่ต่างถิ่นต่างแดนตอนนี้อยู่ด้วยความรอคอยหรือความคิดถึงนะคะ หรือมีความห่วงใยกันนะคะ เฝ้ารอนะคะ ส่วนใครที่นะคะมีคนรักเก่าวันนี้นะคะ คิดถึงคนรักเก่าลืมไม่ลงตัดใจไม่ได้ความรักยังคุกรุ่นอยู่นะคะ มาดูต่อว่าจะไปทิศทางไหนนะคะ ส่วนคนที่คุณคิดถึงตอนนี้เขาอาจจะงอนคุณอยู่นะ หรือเขานิ่งอยู่นะคะ ไม่ action ใดๆนะคะ อาจจะมีมีเรื่องไม่เข้าใจกันไหม หรือน้อยใจกัน หรืองอนกัน หรือว่านะคะ ความรักเนี่ยมันนิ่งใส่กันนะคะ คุณก็ได้แต่รอนะคะ แล้วมันจะสรุปยังไงนะคะ ความรักในค่ำคืนนี้นะ ว้าว ใดๆแล้วนะคะ เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยหายงอนแล้วนะคะ จะกลับมาดีกันค่ะ จะกลับมาดูแลกันหรือจะได้เจอกันนะคะ ถ้าแฟนอยู่ห่างไกลกันก็จะได้นัดพบนัดเจอนะคะ ถ้าอยู่ใกล้กันงอนกันก็จะเคลียร์ใจกันแล้วก็ดูแลกัน ทุ่มเทให้กันเป็นรักที่ทุ่มเทใส่ใจนะคะ เป็นรักคือการให้รักที่ ไม่มองใครแล้วนะคะ ทุ่มสุดใจนะคะ กับรักครั้งนี้นะ แต่ความรักครั้งนี้น่าจะอยู่ห่างไกลกันนะ เพราะไพ่สองใบนี้นะคะ คุณหน้าแฟนแฟนคุณนะ น่าจะอยู่ห่างไกลกันมากนะ น่าจะอยู่ไม่ต่างจังหวัดก็ต่างประเทศเลยทีเดียว หรือวัยต่างกันนะ แต่ใดๆถ้าคืนนี้น้อยใจกันงอนกันใดๆนะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวก็ดีกันค่ะ ความรักของใครนะคะ รับไปเลยนะ ถ้าไพ่ อ่ากองนี้หรือไพ่สามใบนี้ตรงกับลีลาลีลาชีวิตใครก็ขอให้เป็นรักของคุณนะคะ โกรธกันงอนกันหรืออยู่ห่างไกลกันก็ขอให้ได้พบได้เจอกัน และเป็นรักที่ดีของคุณตลอดไปค่ะ โชคดีค่ะ Good night นะคะ ในค่ำคืนนี้นะ